ครับทีมงานมาหาเอียนครับวันนี้ครับ
เอาบ่
ครับ เซียนต้นกำลังขึ้นครับ ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว ดึงมาแล้วตัวตัวหน่อยสิ
โอ้ย ตัวห้ามเด้อ เอา
โอ้ตัวงามอยู่ครับ พี่น้องครับ ได้แล้วหนึ่งตัว นี่ครับ เบิ่งกันชัดๆครับ
ตัวงามเด้อ
ใส่งามๆครับรุ่นสองขีดครับ
ดูได้ไหว
นะครับ ลากออกข้างนอกบ่ฮู้ว่าเป็นอิหยัง
จะเหยียบใช้เด่น
ผมมีหงเหยียบ เออ ติ้งอยู่งาใหม่พุ่นครับโอ้เอียนครับเห็นโตแล้วหุ่นฟูอยู่ข้างนอก
ขึ้นอยู่แท้ เอาจะได้ปะ
มึงอันนี้ ไปจับเอาเสียข้างนอกพุ่นไหม ครับเอียนครับ ลากออกข้างนอกเลยครับ อันนี้ไปจับเอามันสิขาดต้นเลย ปล่อยลงไปจับเอาข้างนอกพุ่นไหมเออปล่อยออกไปพุ่น ปล่อยออกไปเลย ปลดเอาทางนี้ก่อนบ่นี่ปลดปลดต้นนี้
เอาดึงเอาได้ปะ ป้อมมันสิเบอร์อันนี้บ่
ปลดออกจากป้อมนี่แม่ เออนั่นน่ะปลดออกจากป้อม บ่ปลดออกจากป้อมแม่กูเฮ็ดเสียงโหดไปอยู่เออนั่นน่ะ เออนั่นน่ะ ครับตัวนี้ทุลักทุเลนะครับมันแก่ออกข้างนอกครับ เกี่ยวงามไหมครับอ้าว
อ้าย
ใส่งามเลยครับ <coughs> ตัวสองครับรอๆกันครับ
หลังนี่เจ้าท่านกูนบ่
เอาขึ้นมาน้ำนี่ ครับ ตัวงามๆครับ รุ่นประมาณสองสามขีดครับ ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ กำลังสูมือครับตัวนี้สู อู้
นี่แท้
ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ครับ โอ้
ของแท้
ของค่านะครับ สุดยอดครับตัวนี้ครับ
โอ้
ไปครับได้อีกตัวหนึงเหรอ
แน่นอน
โอ้ยหนาด้วยครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่งครับ ยามอีกตัวหนึ่งครับเป็นจะได กำลังดึงขึ้นมาครับ อ้าวได้ดูแอมันครับ
ถูกเหี้ย
<laughs> เอาครับเสียนต้นเสียนต้นโซ่เนี่ยโซ่เนี่ย <laughs> ครับ ครับวันนี้มาหาเอียนครับ วันยังซุ่มหน่อยครับ เบิ่งงานหน้าครับแรงเป็นแรงครับ วันนี้วันที่ เจ็ดกรกฎาคมครับหกสองครับ ตอนนี้ได้ประมาณโลก็กว่าแล้วครับยามท่านแล้วครับ กับเซียนต้นเพิ่นครับ นะครับมาอีกหลังหนึ่งครับ ดึงจนจำเลยครับหลังนี้ครับ เสียนต้นพันดึงขึ้นเมืองครับ อยู่บ่
ปอดดีแล้ว
อยู่บ่ได้ครับ
เจ้าโคเสียงหน่อยสิได้
เออเบ็ดหน่อยพร้อมเลยตัวนี้อย่าอย่าสูมันแห้งเลย ค่อยๆผ่อนมันเบ็ดเบ็ดหน่อยแล้วมันเบ็ดนี่ นิ่งได้บ่ ครับเป็นจะไดครับกำลังดึงสู่กันอยู่ครับ รุ่นเป็นรุ่นครับ ยังแห้งอยู่ครับ กำลังขึ้นมาครับ ปอดขึ้นมาแล้วครับหนึ่งปอด อ้าวตัวงามครับ ไปเพิ่มอีกตัวนึงครับเสียต้นครับเอาโซ่เน่โอ้ ครับผลงานหาเอียนวันนี้
เอาขึ้นหน่อย หาโล หาโลพอดี
หาโลครับวันนี้หา
ได้บ้านไหนเนี่ย
งานวันนี้ครับหาโลครับหาโล เทใส่กระมังเบิ่งครับ ใส่เบ็ดเอียนครับวันนี้
เป็นตรงนี้ปั้นไม่เสร็จต้องจิตไปทางเขาแล้วสันมันออก
ผลงานหาเอียนมาเลยครับ ไปใส่เบ็ดเอียน วันนี้ในหาโลครับ เบิ่งเซียนเพิ่น
เอากันดอกเพราะว่าตัวนึงไล่ขาดตัวนึงไล่
นะครับ ต้มเอียนครับต้มเอียน
มาหอดเลยหอมแท้แท้ ได้มึงเอาไปหลัง
นะครับ ต้มเอียนครับเสร็จแล้ว
ซิมซิม
เบิ่งภาษีซิมครับ โอ้ยตัวใหญ่แห้ง
ตัวนี้แห้งบ่บ่ล้มผัก
นี่ครับ
ข้าอยาก
เรียบร้อยแล้ว
เอาหักหัวตัวนี้
ไปตังมาก็ตังมาขึ้น
มือเสียบได้
โอ้ยครับมือเสียบได้หลายกูมู
เสียบ
นี่ครับของแท้ครับนี่
โอ้ยนี่ต้องทำเสียนแท้
นี่ครับ ตัวนี้สร้างแล้วเจ้าของมันว่าโลสามครับ แต่ว่ากรรมการประกาศมาแล้วว่าเจ็ดขีด
โกงเหรอ
พี่วุฒิมา ความนำลง เออ
อืม
ตัว
ได้คือบ่
กูเดียว
ไอ้หน่อย
บ่ได้หรอกลุงวันนะ
นี่ผู้ยากันนะ
ผู้ได้เนี่ยผู้เอกซิดซิด
มาแล้วครับพี่น้องวันนี้แล้วแล้ววันนี้
ไปไปลุงวุฒิ
ไปอยู่ ไปอย่างที่นี่อ่ะครับขอเขาแล้วพี่น้องนี่
ไอ้ยังไม่หูได้
เออ
ไอ้มันจับ
มีพวกมวยคุยไปเบิ่ง
ตัวไหนของ
มาครับกินข้าวนำกันครับบัดนี้ต้มเอียนแล้วแล้ว
ตายทวนทวน
ครับ นี่ทีมงานครับ
ผู้นี้บ่ได้ไปครับผู้นี้บ่ได้ไปเด้อ
หน้าตาทีมงาน เดียมือเดียสอก โอ้ยไอ้ทนทวน
ถ่ายมวยน้ำเนี่ย
ผู้ผู้บ่ได้ผู้นี่ผู้บ่ได้พ่อโต้นี่
ใช่นี่วะ
นี่ผู้บ่ได้พ่อโต้
โอ้ย
ไม่ได้ทั้งหมด
พอได้กินน้ำเพลินนะครับ เสียขาวๆกับเสียกล้าม
เสียขาวครับ